น้องหยีครับ น้องหยีเอาจานข้าวเนี้ย ไปเสิร์ฟให้ลูกค้าคนนั้นนะ
ค่ะ
เห็นไหม คนนั้น ไปเร็ว อ่ะ ถือดีๆนะ ไปเก่งมาก
ข้าวไข่เจียวหมูสับวุ้นเส้นมาแล้วค่ะ คุณลุงทานให้อร่อยนะคะเพราะแม่ของน้องหยีทำอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ แม่บอกว่าพ่อชอบบอกให้แม่ทำให้กิน คุณลุงต้องทานให้หมดนะคะ
จ้าได้สิจ้าชื่อน้องหยีแล้วลูก
ชื่อยาหยีค่ะ
อืมน่ารักแบบนี้เนี่ยต้องเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่แน่เลยใช่ไหม
เป็นที่รักของคุณยายกับคุณแม่ค่ะเพราะน้องหยีไม่มีพ่อ
แล้วคุณพ่อไปไหนแล้วลูกหึ
แพ็คเดียวแย่แล้ว อาการหนักกว่าทุกครั้งเลยอะเนี่ยเป็นเป็นลมไปแล้วด้วยอะทำยังไงดีอะ
ขอบคุณมากพี่ เดี๋ยวผมไปนะ
ได้ได้โอเค
หมอปีครับ แพ็คน้องหยีคือลูกของเปรี้ยว กับคุณครับ
แล้ว แล้วแล้วเปรี้ยวเหรอครับ?